ทำไมมันดีขนาดนี้เนี่ย โอ้โหสุดยอดเลยฝ้าพี่จางลงเลยอะด้วยความที่ก่อนหน้านั้นนะเราเป็นสาวห้างมาก่อนเราไม่เคยเจอแดดอะไรขนาดนี้มาก่อน
อือๆ อืม อา
มีคนมาทักทำไมคล้ำลงล่ะ เอ้าไม่คล้ำได้ยังไงเนาะ เราขายของอยู่แบบกลางแจ้งขนาดเนี้ย ไม่ได้ทาเลยรองพื้น คือรู้สึกว่าไม่อยากใช้รองพื้น เพราะว่ามันรู้สึกหนักหน้า มีพี่คนหนึ่งเนาะที่รู้จักกัน แล้วก็คือเขาอะใช้ตัวเนี้ยแล้วหน้าดี ถามเขาว่าเฮ้ยใช้อะไรมา เขาก็เลยเออ นี่ไงตัวนี้นะ เป็นตัว Y8 อะค่ะคือเขาก็แบบว่าแนะนำเรามาว่า
อืม
เออ ลองทาดูสิ เนื้อครีมมันซึมผิวเข้าดีมากๆเลยนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่นึกเลยว่าครีมตัวเนี้ยเทียบกับที่เราเคยใช้มากับผลลัพธ์ที่มันได้อะค่ะ มันต่างกันมากเลย ไปเจอแม่ค้าปลาทู
อืม
เขาก็ทัก น้องที่เป็นลูกค้าประจำสมูทตี้เรานี่แหละเขาทัก
อือๆๆ
เอ้ย ทำไมหน้าใสอะ ทำไมแบบหน้าดูดีขึ้นจังเลยอะ เราก็เลย อ่ะ พี่ใช้ตัว Y8 ตัวนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยแบบไปแนะนำให้เขารู้จัก เขาก็เลย อ๋อ จริงเหรอ อยากลองใช้บ้าง ผิวอะรู้สึกว่ามันชุ่มชื้นขึ้นเนาะก็จับความรู้สึกได้ว่าเหมือนผิวมันเริ่มกระจ่างใสขึ้นละ
อืม
กระมันเริ่มแบบจางลงตอนนี้รู้สึกว่าออกแดดแล้วมันไม่แสบหน้าเหมือนเมื่อก่อนแล้วเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยใช้ต่อเนื่องมาตอนนี้ก็หมดไปละ1กระปุก โอ้ยรู้สึกว่ารักผิวตัวเองมากๆ ชอบมาก มันดีรู้สึกแบบแต่งหน้าติดแล้ว
อืม
ที่สำคัญคือเรารู้สึกว่ามันเปิดโอกาสให้ชีวิตเนาะ ใบหน้าเรา มันไม่จำเป็นต้องใช้แอปหรือว่าฟิลเตอร์อะไรในโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
มันไม่ต้องมาคอยลบจุดกระอะไรแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วที่สำคัญนะคะ คือหน้าสดก็รอดอะ แฟนอะก็ชมไม่หยุดเลยบอกว่าเฮ้ย ทำไมสวยขึ้นน่ะ ใช้อะไรอะ ก็รู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นค่ะ เมื่อไหร่ที่ไม่ใส่แมสก็คือว่าเฉิดฉายเลยค่ะ